สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับถึงจะถูกใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ One Day One Sport หนึ่งวันหนึ่งกีฬากับหนึ่งศิลปินที่คุณชื่นชอบค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเก๋กัญญากร
ล้านเมื่อแรกเจอ แรงดึงดูดของเธอทำหัวใจ
เอาเป็นว่าตอนนี้อย่าพูดอะไรกันมากเลยค่ะ ขอเชิญนะคะเข้าสู่ Home Office ของ Lederer ก่อนดีกว่า
หรือไร ผิวที่
วันนี้นะคะเนื่องจากเป็นวันว่างๆของเก๋นะคะ แล้วก็เป็นวันที่เก๋อยากจะอยู่ที่ Home Office ทำธุรกิจของตัวเอง แล้วก็มานั่งรื้อฟื้นว่าตัวเองนั้นเนี่ยผ่านผลงานอะไรมาบ้างในแต่ละปีที่ผ่านมานะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าจะเรียบเรียงสาธยายนะคะ มันคงจะอีกเยอะ แต่เราเอาผลงานหลักๆดีกว่านะคะ ที่ตอนนี้ที่จะเป็น Talk of the Town มากๆเลย ซึ่งเก๋เริ่มมาตั้งแต่เมื่อปีก่อน หลายๆคนเคยน่าจะเคยดูนิตยสารมานะคะ อันนี้จะเป็นผลงานเซ็กซี่ภาพนิ่งนะคะ ชิ้นแรกของเก๋ แต่ว่าเออถ้าเป็นผลงานเซ็กซี่ชิ้นแรกๆจริงๆของเก๋เนี่ย น่าจะเป็น เอ็ม วี เพลงเป๊ะของ เอิร์ก เลเดอเรอร์ นะคะ ตัวนั้นจะเป็น เอ็ม วี แรกที่เก๋เนี่ยสลัดผ้าถ่ายวิว ก็นี่นะคะก็จะเป็นผลงานที่เออเป็นภาพนิ่งเซ็กซี่นะคะ เล่มแรกๆของเก๋เลย ก็คือกลับมา magazine แต่ว่าถ้าเป็น Hot Issue ประจำปีนี้เลย เปิดคริสตศักราชมานะคะ ก็ต้องเป็นนี่ค่ะ Playboy หกสิบ ปี Playboy เล่มนี้นะคะ หน้าปกนี้เป็น magazine ในเดือนที่ขายดีที่สุดของ Playboy ก็ว่าได้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับเก๋หรือเปล่า แต่ก็เข้าข้างตัวเองนิดนึงว่าน่าจะเกี่ยวด้วย <laughs> เพราะว่ายอดไลค์ในอินเทอร์เน็ตนะคะของรูปเก๋อะก็คือพุ่งทุกสถิติทุกรูปนะคะที่ที่เคยถูกโพสต์บน Playboy ออนไลน์ที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเซ็กซี่นะคะที่ล่าสุดที่เก๋ถ่ายมานะคะ ก็ไปหาดูกันได้ค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้จะหมดไปแล้วหรือยัง เพราะเก๋ก็ได้มาแค่ไม่กี่เล่มนะคะ ซื้อสะสมมาได้ไม่กี่เล่มสำหรับผลงานนะคะ อีกอันหนึ่งที่ทำให้เก๋นะคะ เป็นที่รู้จักอีกนั่นก็คือเอ่อใน เอ็ม วี เพลงสักดอกนะของ เอิร์ก เลเดอเรอร์ อีกเช่นกัน ซึ่งออกมาเมื่อก่อนเอ่อก่อนที่จะสิ้นปีที่แล้วนะคะ ก็ทำให้เป็น Talk of the Town อีกครั้ง แล้วก็มีหลายๆรายการนะคะ เชิญไปพูด เพราะว่ามันเป็นการนุ่งชุดไทย แล้วก็แสดง เอ็ม วี ที่ค่อนข้างเซ็กซี่จนเป็นข่าวในนี้ อันนี้นะคะ และนะคะเราก็ยังจะไม่หมดเพียงแค่นี้ เอ็ม วี เหล่านี้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็น เอ็ม วี ของทางค่าย Lederer Entertainment ซึ่งเก๋ก็เป็น Managing Director ของ Lederer Entertainment ด้วย ยังไงนะคะก็ขอฝากติดตามดูแล้วกันนะคะ แต่วันนี้อย่างที่บอกนะคะวันว่างของเก๋ เนื่องจากเป็นรายการ One Day One Sport ก็ถ้าไม่ออกกำลังกายจะยังไงล่ะคะ การดูแลรูปร่างก็เป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นเดี๋ยวเก๋ขอตัวแป๊บหนึ่งไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกาย และมาดูกันว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเก๋ออกกำลังกายด้วยวิธีอะไรและรักษาหุ่นตัวเองอย่างไรนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับเก๋ค่ะ ขอเวลาแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน
เชหุ่นเธอโดนใจนี่นางฟ้าหรือไงคนอะไรสวยเป๊ะเป๊ะ ขอเธอได้ไหมสักดอก สักดอก สักดอกสักดอกขอเธอได้ไหมสักดอก